สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆนะคะ วันนี้ไซจะมาสอนทำเครื่องดื่มกันค่ะ ซึ่งเครื่องดื่มเนี้ยเหมาะกับหน้าร้อนมากเลย นั่นก็คือชาเย็นนั่นเองค่ะ ไม่ใช่ชาเย็นธรรมดานะ แต่เป็นชาเย็นผสมมะนาวแล้วก็ขิงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเราใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็จะมีมะนาว มีขิง มีใบมิ้นท์ แล้วก็จะมีน้ำผึ้งนะคะ ส่วนที่ไม่ได้อยู่ในนี้เลยก็จะเป็นน้ำแข็งก้อน ส่วนผสมอันนี้ค่ะจะใช้แค่มะนาวหนึ่งลูก ขิงอีกนิดนึง แล้วก็จะเป็นใบมิ้นท์อีกหน่อยนึงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะเอามาใช้ตกแต่งด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็ตามมาดูเลยค่ะ ว่าทำยังไง ขั้นแรกนะคะ หลังจากที่สับขิงแล้วก็จะใส่ลงไป ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ จากนั้นใส่จะเทน้ำร้อนลงไป จากนั้นก็ใส่น้ำผึ้งลงไปนะคะ แล้วก็จะคนให้เข้ากัน พอคนได้ที่แล้วใส่จะเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นประมาณสองชั่วโมงนะคะ ให้เย็นตัว จากนั้นก็จะเตรียมน้ำแข็งก้อน ใส่แก้วรอไว้เลยนะคะ จากนั้นก็จะใช้ใบมิ้นท์ใส่ลงไป ซึ่งจริงๆแล้วใครที่ชอบมิ้นท์เนี่ย สามารถใส่ลงไปในส่วนผสมตั้งแต่ตอนแรกเลยก็ได้นะคะ จะได้รสชาติของมิ้นท์เพิ่มขึ้นมาอีกรสชาติหนึ่ง พอเสร็จแล้วไส้ก็จะเทชาเย็นลงไปในแก้วเลย จากนั้นจะใช้มิ้นท์ประดับนิดนึงเพื่อความสวยงาม ค่ะ แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้านล่างเพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ